เมนชะเชิญคุณลุง คุณป้า มาฟังเรื่องราวจากช่อง สุขใจในบั้นปลาย สถานที่ที่เรื่องราวธรรมดาธรรมดากลายเป็นสิ่งลึกซึ้ง ด้วยน้ำใจของผู้คนและบทเรียนจากความเคารพในตนเอง หากมีคนคนหนึ่งแต่งตัวมอมแมม เดินเข้าไปในร้านเพชรสุดหรู พวกเขาควรถูกมองด้วยสายตาดูถูกหรือไม่แล้วถ้าคนคนนั้นเป็นผู้ที่กำหนดชะตากรรมของร้านล่ะ หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องราวในวันนี้มีคุณค่า ขอฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับค่ะ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันส่งต่อคุณค่าที่งดงามเหล่านี้ต่อไป นิชา หญิงสาววัย 27 ปี เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณสมชายหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลที่สุดของประเทศไทย ผู้นำแห่งอาณาจักรอัญมณีระดับตำนาน SS Heritage GEMS ชื่อของคุณสมชายไม่ได้เป็นที่รู้จักแค่ในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับแบรนด์เครื่องประดับชั้นนำระดับโลกอีกหลายราย ตั้งแต่เด็ก นิชาเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัยและความเข้มงวดแม้จะอยู่ในบ้านที่หรูหรา แต่เธอก็ไม่เคยได้รับการตามใจพ่อของเธอมักสอนว่า ถ้าอยากบริหารคนอื่นได้ ต้องเข้าใจพวกเขาให้ลึกซึ้งและการจะเข้าใจใครได้ ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบเดียวกับเขาก่อนคำพูดนั้นฝังอยู่ในใจนิชามาแต่เล็ก และกลายเป็นเข็มทิศในการมองคนของเธอ ทุกวันนี้ นิชาดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายลงทุนของบริษัท ตำแหน่งที่ไม่ได้มาเพียงเพราะเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัท แต่เป็นผลจากการเรียนรู้ ฝึกฝน และพิสูจน์ตนเองตลอดหลายปีเธออาศัยอยู่ในบ้านนอพักหรูหราย่านบางรัก ใจกลางกรุงเทพ แม้อยู่ท่ามกลางโลกสมัยใหม่ แต่ยังรักษาวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่โอ้อวดเหมือนภาพของลูกสาวมหาเศรษฐีที่หลายคนจินตนาการไว้ ในสายตาคนนอก เธอคือหญิงสาวที่มีทุกอย่าง ฐานะ อำนาจ ความงามแต่ภายในใจ นิชากลับครุ่นคิดอยู่เสมอว่า คุณค่าที่แท้จริงของคนคืออะไร เธออยากหาคู่ค้าทางธุรกิจที่ไม่เพียงเก่ง แต่ยังต้องมีจิตใจดี คนที่รู้จักให้เกียรติลูกค้าทุกคน ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนและเพราะเหตุผลนั้น เธอจึงตัดสินใจทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ในการประชุมลับครั้งหนึ่งณสำนักงานใหญ่ของ SS Heritage Gems คุณสมชายได้เลื่อนแฟ้มเอกสารบางอย่างไปตรงหน้านิชาน้ำเสียงของเขานิ่งและหนักแน่นว่า พ่ออยากให้ลูกเลือกหนึ่งร้านเพชรในกรุงเทพ เพื่อพัฒนาให้เป็นแบรนด์ยุทธศาสตร์สำหรับคนรุ่นใหม่ แต่ไม่ใช่เลือกด้วยตา ต้องเลือกด้วยหัวใจ นิชาไม่แปลกใจกับภารกิจนี้ เธอรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงวันที่เธอต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอไม่ได้เป็นแค่ทายาทตามสายเลือด แต่คือคนที่สามารถสืบทอดคุณค่าที่พ่อของเธอสร้างไว้ตลอด 40 ปีที่ผ่านมาได้จริง บนโต๊ะคือรายชื่อร้านเพชรที่มีศักยภาพในกรุงเทพ แต่ละชื่อมาพร้อมกับข้อมูลการเงิน การประเมินตลาด และความคิดเห็นจากลูกค้าทว่าสำหรับนิชาแล้ว ตัวเลขบนกระดาษไม่เคยเพียงพอเธออยากเห็นด้วยตาว่าร้านเหล่านั้นปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างไร มองเห็นคุณค่าของอัญมณีแต่ละชิ้นอย่างไร และที่สำคัญที่สุดพวกเขามอง มนุษย์ อย่างไรในยามที่ไม่มีภาพลักษณ์ของความร่ำรวย ไม่ต้องให้เลขาไปด้วยเหรอครับ ผู้ช่วยของคุณสมชายกระซิบถาม นิชายิ้ม ยิ่งไปคนเดียว เขาก็ยิ่งแสดงตัวตนจริงๆออกมา เช้าวันถัดมา กรุงเทพยังคงวุ่นวายเหมือนทุกวันแต่ในบ้านพักอันเงียบสงบของตระกูลสมชาย นิชากำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญไม่มีรถหรู ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีบอดี้การ์ดเธอก้าวออกจากบ้านด้วยกระเป๋าผ้าเก่าบนหลัง กางเกงผ้าสีซีดที่ชายขาเริ่มรุ่ย เสื้อยืดหลวมยับยุยี่ และรองเท้าแตะพลาสติกที่ซื้อจากตลาดนัดวันหยุดในราคาเพียง60 บาท ผมยาวที่เคยจัดทรงอย่างดี วันนี้แค่รวบลวกๆด้วยหนังยางเก่าเธอไม่แต่งหน้า ไม่ใส่เครื่องประดับ และไม่ทิ้งร่องรอยใดๆที่บอกว่าเธอคือลูกสาวของมหาเศรษฐีใหญ่ย่านบางรัก ก่อนออกจากบ้าน นิชายิ้มเบาๆขณะมองตัวเองในกระจกใบหน้าและแววตานั้น ไม่มีเค้าของรองผู้บริหารสาวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความธรรมดา และอาจดูอ่อนล้าดั่งคนที่เพิ่งเลิกงานจากโรงงานเธออยากให้พนักงานขายมองเธออย่างที่พวกเขามองคนธรรมดา เพื่อพิสูจน์ว่าในใจพวกเขายังมีความลำเอียงหรือไม่ รถมอเตอร์ไซค์เก่าที่เช่าจากร้านใกล้บ้าน คือพาหนะที่จะพาเธอไปยังจุดหมายแรกในรายการร้านเพชรยพร ร้านดาวรุ่งที่กำลังได้รับความนิยมในย่านศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ทันทีที่นิชาผลักประตูกระจกใสของร้านเพชรยพร เสียงกระดิ่งเตือนก็ดังขึ้นเบาๆบรรยากาศภายในเย็นสบายหรูหรา แสงจากโคมไฟคริสตัลสะท้อนกับกระจกเงาที่ประดับด้วยอัญมณีหลากสีสัน แต่ความเย็นแรกที่นิชารู้สึกได้ ไม่ได้มาจากเครื่องปรับอากาศ หากแต่มาจากสายตาของคนในร้าน พนักงานหญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้เคาน์เตอร์ มองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าแววตานั้นไม่มีความสุภาพหรือมืออาชีพเลยแม้แต่น้อย มีเพียงความดูแคลนปะปนกับความระแวงเธอเม้มปาก ก้มลงกระซิบกับเพื่อนร่วมงานเบาๆแต่ตั้งใจให้ได้ยินชัดเจน คงมาขอไม่ก็แค่เดินดูเฉยๆแหละ คำพูดนั้นแม้เบา แต่เหมือนคมมีดที่ฉีกความเงียบในร้านออกเป็นเสี่ยงๆนิชายังคงสงบนิ่งเธอไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เพียงเดินช้าๆเข้าไปใกล้เคาน์เตอร์แสดงสินค้า ตรงจุดที่มีเพชรสีชมพูเม็ดพิเศษอัญมณีหายากที่ทางร้านเคยโฆษณาไว้อย่างยิ่งใหญ่ในเว็บไซต์ ขอทราบราคาของเม็ดนี้ได้ไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงสุภาพและชัดเจน พนักงานคนเดียวกับที่เพิ่งพูดจาดูหมิ่นเมื่อครู่หรี่ตามองเธอแล้วหัวเราะในลำคอแบบประชด พอจะอ่านป้ายราคาเป็นไหมคะเม็ดนั้นราคาเกิน6 ล้านบาทนะไม่ใช่ของที่ให้มาดูเล่นๆหรอก ทั่วทั้งร้านเงียบไปชั่วขณะสำหรับนิชาความเงียบนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดันขณะที่คนอื่นๆกลับไม่สนใจต่างหันไปทำหน้าที่ของตนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นิชามองเพชรเม็ดนั้นที่ส่องประกายอยู่หลังตู้แต่ในใจเธอกลับรู้สึกถึงความเย็นเยือกของอคติที่แหลมคมยิ่งกว่ากระจกเพชรเม็ดใด ในขณะที่นิชายังคงยืนเงียบอยู่หน้าตู้ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อประตูกระจกก็ส่งเสียงอีกครั้งชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาแต่งตัวเรียบร้อยสวมนาฬิกาโรเล็กแวววาวรองเท้าหนังอิตาลีขัดเงาใบหน้าของเขาดูคุ้นเคยเขาคือเจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง เพียงพริบตาเดียวบรรยากาศภายในร้านก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดพนักงานหญิงที่เพิ่งพูดจาเสียมารยาทกับนิชาเปลี่ยนท่าทีทันทีผลักเธอเบาๆออกไปเหมือนเธอเป็นสิ่งกีดขวาง ขอโทษนะคะต้องขอรับรองลูกค้าประจำก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะคะน้ำเสียงของเธอเปลี่ยนเป็นหวานฉ่ำไม่เหมือนเมื่อครู่เลย เธอรีบเดินเข้าไปหาลูกค้าคนใหม่ก้มตัวทักทายเสิร์ฟน้ำและชี้แนะนำสินค้าอย่างตั้งใจราวกับเขาเป็นแขกผู้ทรงเกียรติพนักงานคนอื่นๆก็ละจากงานพากันห้อมล้อมชายคนนั้นทิ้งให้นิชายืนอยู่เพียงลำพังกลางร้านที่หรูหราแต่เย็นชาเหลือเกิน ทันใดนั้นพนักงานรักษาความปลอดภัยในชุดยูนิฟอร์มสีเทาร่างสูงใหญ่เดินตรงเข้ามาเขามองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าแววตาเต็มไปด้วยความดูถูกอย่างไม่ปิดบัง ช่วยออกไปข้างนอกด้วยครับที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับเดินชมฟรีๆน้ำเสียงเขาต่ำแต่หนักแน่น คำนั้นเหมือนฝ่ามือตบหน้าไม่ใช่เพราะเสียงดังแต่เพราะมันตรงไปตรงมาและไร้เยื่อใยในชั่วขณะนั้นท่ามกลางประกายเพชรและแสงไฟนิชารู้ว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในร้านนี้ไม่ได้อยู่ในตู้โชว์แต่มันคือศักดิ์ศรีที่แต่ละคนยอมเสียหรือรักษาไว้ในสถานการณ์เช่นนี้ นิชายืนนิ่งอยู่กลางร้านไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเธอไม่ได้มองเพชรอีกต่อไปแต่จ้องตรงไปยังพนักงานและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เพิ่งขับไล่เธอไม่มีความโกรธไม่มีคำกล่าวโทษมีเพียงความเงียบที่ทำให้บรรยากาศทั้งร้านชะงักไปชั่วขณะ เธอหันไปมองเพชรสีชมพูในตู้กระจกอีกครั้งก่อนจะหันไปมองพนักงานหญิงที่กำลังหัวเราะและพูดคุยกับลูกค้าผู้มั่งคั่ง น้ำเสียงของเธอดังขึ้นเบาๆแต่เปี่ยมด้วยพลัง ฉันจะไม่มีวันลืมการพบกันในวันนี้ ไม่มีใครตอบบางคนขมวดคิ้ว บางคนแอบหัวเราะเยาะ คิดว่าเธอเพียงแค่เสียหน้าที่ถูกเมิน แต่มีเพียงนิชาคนเดียวที่รู้ คำนั้นไม่ใช่คำต่อว่า แต่มันคือคำจดจำเป็นจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของร้านแห่งนี้และคนที่เพิ่งไล่เธอออกจากที่นี่ อาจจะเป็นคนแรกที่ได้รู้รสของผลที่พวกเขาหวั่นไว้ด้วยตัวเอง เมื่อกลับมาถึงบ้านพักในโครงการวิลล่าที่เงียบสงบกลางย่านบางรัก นิชาเดินตรงเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัด ราวกับต้องการชำระล้างฝุ่นจากท้องถนนและสายตาดูถูกที่ยังฝังแน่นในความทรงจำ ไม่นานหลังจากนั้น เธอสวมชุดทำงานเรียบง่าย แล้วก้าวเข้าสู่ห้องประชุมของครอบครัวสถานที่ที่คุณสมชายนั่งรออยู่กับผู้บริหารระดับสูงอีก2คนของบริษัทบนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารหนาแน่น ที่รวบรวมชื่อร้านเพชรที่อยู่ในรายชื่อการสำรวจเพื่อการลงทุน โดยไม่ต้องมีคำทักทายยืดยาว นิชานั่งลง เปิดแฟ้มข้อมูลที่เธอรวบรวมมาจากการลงพื้นที่ในเช้าวันนี้ มือวางอยู่ตรงชื่อร้าน เชฟเพนจูรี ร้านที่มีคะแนนสูงในแง่ยอดขายและทำเลที่ตั้ง เธอเปิดหน้าแรก มองหน้าพ่อสั้นๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ผ่านเข้าวัฒนธรรมการให้บริการแย่มาก ห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบผู้บริหารคนหนึ่งเอียงศีรษะเล็กน้อย คล้ายยังไม่เข้าใจสิ่งที่เธอหมายถึงคุณสมชายเลิกคิ้ว แต่ไม่ขัดจังหวะเขารู้ดีว่าลูกสาวของเขาไม่เคยตัดสินใจหากไม่มีเหตุผลแน่ชัด นิชาพูดต่อ พวกเขาตัดสินลูกค้าจากเสื้อผ้าที่ใส่ไม่สอบถามความต้องการ ไม่แนะนำสินค้า และถึงขั้นไล่ลูกค้าออกจากร้านแบรนด์อาจฝึกพนักงานเรื่องความรู้เกี่ยวกับสินค้าได้ แต่ความหยิ่งโสที่ฝังลึกในนิสัยแก้ไขไม่ได้ค่ะ เธอเลื่อนแฟ้มเอกสารกลับไปให้คุณสมชาย น้ำเสียงสงบนิ่ง หนูไม่อยากให้ชื่อบริษัทเราถูกเชื่อมโยงกับสถานที่แบบนั้น ห้องประชุมเงียบลงอีกครั้งแต่ในแววตาของคุณสมชาย กลับมีแสงแห่งความพึงพอใจวูบขึ้นไม่ใช่เพราะคำตัดสินของลูกสาว แต่เพราะความคิดและท่าทีที่ชัดเจนของเธอ หลังจากความเงียบสั้นๆ ผู้ช่วยหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง สายตามองสลับระหว่างคุณสมชายกับนิชา งั้นเราควรลองส่งคำเชิญเพื่อเจรจาใหม่ไหมครับ ยังไงร้านนี้ก็มีศักยภาพ ทำเลดี กำไรสูง คำพูดยังไม่ทันจบ คุณสมชายโน้มตัวไปข้างหน้า สองมือประสานกันบนโต๊ะ ดวงตาคมเฉียบน้ำเสียงของเขาต่ำและชัดทุกคำ ไม่ต้อง ทันใดนั้น ความเงียบก็ปกคลุมห้องประชุมบรรยากาศหนักอึ้งผู้ช่วยหนุ่มกลืนน้ำลายเงียบๆ ไม่กล้าพูดอะไรต่อ คุณสมชายจ้องตาผู้พูด เสียงของเขาเต็มไปด้วยอำนาจ แต่แฝงด้วยความผิดหวัง ถ้าร้านไหนไม่สามารถให้เกียรติลูกค้าธรรมดาได้ ร้านนั้นก็ไม่สมควรเป็นพันธมิตรของเราทำเลดี ยอดขายสูงสิ่งเหล่านั้นซื้อได้แต่จิตใจและทัศนคติซื้อไม่ได้ เขาหันไปมองนิชา น้ำเสียงอ่อนลงแต่ยังจริงจัง ลูกทำถูกแล้วบริษัทเราไม่ได้ขายแค่เพชร เรายังต้องรักษาคุณค่าความเป็นมนุษย์ไว้ด้วย นิพพานพยักหน้าเบาๆ โดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเธอรู้ดีว่าจากวินาทีนั้น ร้านเพชรยพรได้ลบชื่อของตนเองออกจากโอกาสก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอย่างถาวร 3 วันหลังจากนิชาจากร้านชัยพรโดยไม่เอ่ยคำใด ข่าวลือบางอย่างก็เริ่มแพร่กระจายอย่างเงียบๆในแวดวงธุรกิจอัญมณีของกรุงเทพเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากบล็อกส่วนตัวของพินิจจิรศักดิ์บล็อกเกอร์ชื่อดังด้านการลงทุนและการเงินระดับพรีเมียม ผู้ขึ้นชื่อเรื่องบทวิเคราะห์คมกริบและเครือข่ายลับในหมู่ผู้ช่วยผู้บริหารระดับสูง บทความของเขามีหัวข้อชวนสงสัย SS Heritage Gems เตรียมลงทุนพันล้านบาทปั้นแบรนด์เพชรใหม่ ไม่ใช่ร้านที่คุณคิด เพียงย่อหน้าแรก พินิจเปิดเผยว่ามีการเจรจาลับเพื่อดีลร่วมทุนมูลค่ากว่า 1,500 ล้านบาท โดยมีบุคคลสำคัญที่เป็นหัวใจของการคัดเลือกครั้งนี้คือลูกสาวคนเดียวของคุณสมชาย แต่สิ่งที่ทำให้โลกออนไลน์ฮือฮา คือประโยคกลางของบทความ มีแหล่งข่าววงในยืนยันว่าทายาทแห่ง SS Heritage Gems ได้ลงพื้นที่สำรวจร้านเพชรชื่อดังแห่งหนึ่งในสยามเซ็นเตอร์ โดยแต่งตัวอย่างเรียบง่ายมากผลคือเธอไม่เพียงไม่ได้รับการบริการ แต่ยังถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดีและร้านนั้นคือชัยพร บทความจบลงด้วยประโยคชวนคิด บางครั้ง โอกาสเปลี่ยนชีวิตก็อยู่แค่ปลายสายตาแต่น่าเสียดาย ที่บางคนกลับเลือกหลับตาในวันที่โอกาสเดินเข้ามา ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บทความนั้นถูกแชร์อย่างรวดเร็วในวงการธุรกิจ โซเชียลมีเดีย และแม้แต่ในกลุ่มปิดของแวดวงอัญมณีผู้คนเริ่มพากันตามหาตัวลูกค้าลึกลับ คนนั้นมีภาพถ่ายมัวๆของหญิงสาวในชุดธรรมดาที่สยามเซ็นเตอร์ถูกผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตคนหนึ่งปล่อยออกมา ยิ่งทำให้หลายคนเชื่อว่า ผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธวันนั้นคือทายาทของอาณาจักรเพชรระดับชาติ เพียงข้ามคืน ร้านเชฟเพนจูอารีที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราในสายตาลูกค้าระดับกลางในกรุงเทพ กลับกลายเป็นหัวข้อให้ผู้คนล้อเลียนในโลกออนไลน์ภาพถ่ายของนิชาในชุดธรรมดายืนอยู่หน้าร้านถูกแชร์พร้อมกับคำบรรยายประชดประชัน ความคิดเห็นถาโถมเข้ามาทั่วทั้ง Facebook Twitter และบอร์ดธุรกิจต่างๆ เก่งมาก ไล่นักลงทุนออกจากร้านตัวเองสายตาดีจริงๆ เขามาสำรวจตลาดยังคิดว่าเป็นขอทานกำไวจริง 6 ล้านบาทอาจซื้อเพชรไม่ได้ แต่พอจะแลกเกียรติของทั้งร้านได้เลย ตอนที่ควรยิ้มกลับดูถูก ตอนที่ควรก้มศีรษะก็หมดโอกาสไปแล้ว หลายคนยังถ่ายภาพหน้าจอบทสนทนาที่เคยสอบถามราคาสินค้ากับร้านชัยพร เพื่อชี้ว่าทัศนคติของพนักงานไม่ได้เพิ่งแย่ แต่แค่ยังไม่มีใครมีอิทธิพลพอจะพูดออกมา กระแสความไม่พอใจไม่ได้มาจากแค่ชาวเน็ต แต่ยังมาจากลูกค้าเก่าที่เคยสนับสนุนแบรนด์หลายคนพากันให้คะแนน1ดาวในหน้าเพจอย่างเป็นทางการของร้าน จนคะแนนความน่าเชื่อถือตกลงอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน นิชายังคงเงียบเธอไม่ได้โพสต์แก้ข่าว ไม่ได้ตอบโต้ใดๆ แต่ความเงียบนั้น กลับกลายเป็นแรงกระเพื่อมที่ทำให้เรื่องราวยิ่งแพร่กระจาย และยิ่งตอกย้ำความเชื่อของผู้คนว่า ความจริงครั้งนี้คือคำเตือนชัดเจนที่สุดสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับเปลือกนอก จนลืมไปว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ภายใน เช้าวันหนึ่งกลางสัปดาห์ ณ สำนักงานใหญ่ของ SS Heritage Gems ห้องประชุมใหญ่ชั้น 15 เต็มไปด้วยความตึงเครียดผิดปกติไม่ใช่เพราะตัวเลขทางการเงิน แต่เพราะการประชุมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเจ้าของร้านชัยพรและผู้บริหารอีก3คนมาขอพบคณะกรรมการของบริษัท เมื่อพวกเขาเดินเข้าสู่ล็อบบี้ ทุกคนล้วนอยู่ในสภาพเคร่งเครียด สีหน้าแสดงออกถึงความวิตกเจ้าของร้านคุณชัยพรแม้จะแต่งตัวภูมิฐาน แต่มือที่ถือแฟ้มเอกสารกลับสั่นเล็กน้อยตลอดหลายวันที่ผ่านมา ร้านถูกยกเลิกออเดอร์จำนวนมาก ชื่อเสียงของแบรนด์กำลังพังทลายเขารู้ดีว่าถ้าไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์วันนี้ได้ สิ่งที่สร้างมานานกว่า2 ทศวรรษจะพังเพราะคำพูดไม่กี่คำของพนักงาน ประตูห้องประชุมเปิดออกทั้งคณะเดินเข้าไป ก้มศีรษะทักทายผู้บริหารที่นั่งรออยู่แต่ทันทีที่สายตาทุกคู่หยุดลงที่ปลายโต๊ะมือถือเอกสาร แววตาสงบแต่เฉียบคมทุกคนก็ชะงักงัน นิชา ไม่มีเสื้อยืดเก่า ไม่มีใบหน้าอ่อนล้าแบบวันก่อนสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขาในตอนนี้ คือหญิงสาวที่เปี่ยมด้วยพลังอำนาจและความมั่นใจเธอสวมสูทสีดำหรูหรา เกล้าผมอย่างเรียบร้อย สีหน้าเยือกเย็น แววตาไม่แสดงความโกรธแต่ก็ไม่มีพื้นที่ให้กับความเมตตาอีกแล้ว พนักงานหญิงคนหนึ่งในกลุ่มหอบหายใจเบาๆอีกคนมองหน้ากันด้วยสายตาตื่นตระหนกพวกเขาเพิ่งรู้ตัวว่าคนที่พวกเขาดูถูกในวันนั้นคือผู้ถือชะตาชีวิตของร้านตัวเองโดยไม่เคยรู้เลยแม้แต่น้อย นิชาพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการทักทายไม่มีใครพูดได้สักคำในห้องประชุมตอนนั้นเหลือเพียงสิ่งเดียวความเงียบอึดอัดของผู้ที่กำลังเผชิญหน้ากับผลลัพธ์จากทัศนคติของตัวเอง บรรยากาศในห้องยังคงหนักอึ้งราวกับมีอะไรกดทับจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทำให้ทุกคนสะดุ้งเสียงคุกเข่าลงกระแทกพื้นของพนักงานหญิงคนหนึ่งซึ่งก็คือคนที่เคยเม้มปากเยาะเย้ยนิชาในวันที่เธอเดินเข้าร้าน เธอทรุดตัวลงร่างกายสั่นเทาน้ำตาไหลพรากเสียงพูดสั่นเครือ ขอโทษค่ะหนูผิดไปแล้วหนูไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆเสียงสะอื้นขาดห้วงดังสะท้อนทั่วห้องไม่มีอีกแล้วความหยิ่งผยองไม่มีแววตาดูแคลนมีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังก้มหน้ารับผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเอง คุณชัยพรเจ้าของร้านพยายามควบคุมเสียงพูดให้ราบเรียบแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความสำนึก พวกเราไม่รู้จริงๆว่าคุณคือใครถ้ารู้รับรองว่าเราจะไม่มีวันทำแบบนั้นขอให้คุณโปรดให้โอกาสร้านของเราสักครั้ง คำพูดนั้นลอยผ่านหูนิชาดั่งสายลม เธอไม่มองคนที่กำลังก้มกราบไม่มองเจ้าของร้านดวงตาเธอจ้องตรงไปข้างหน้าน้ำเสียงเบาแต่หนักแน่นชัดเจนไม่เปิดช่องให้โต้แย้ง พวกคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใครฉันก็ไม่ต้องการคำขอโทษสิ่งที่ฉันต้องการคือสิ่งเดียวความจริงใจต่อทุกคนที่ก้าวเข้าร้านไม่ว่าจะรวยหรือจนไม่ว่าจะใส่สูทหรือเสื้อยืดธรรมดา เธอเว้นช่วงสั้นๆก่อนกล่าวต่อด้วยเสียงเรียบ ถ้าร้านหนึ่งปฏิบัติดีแค่กับคนมีเงินงั้นร้านนั้นแหละคือของที่ราคาถูกที่สุดในร้าน ทั่วทั้งห้องประชุมเงียบสนิทไม่มีใครกล้าสบตาเธออีกต่อไปคำพูดของเธอไม่ได้ดังไม่ได้ดุเดือดแต่มีพลังมากพอที่จะทำให้ทุกคนก้มหน้า1 สัปดาห์ผ่านไปหลังจากนิชาปฏิเสธคำขอโทษของร้านชัยพรเธอปรากฏตัวที่ร้านเพชรเล็กๆแห่งหนึ่งริมตลาดในจังหวัดชลบุรีร้านตั้งอยู่ในมุมเงียบๆไม่มีป้ายหรูหราไม่มีไฟเลดระยิบระยับมีเพียงตู้กระจกไม่กี่บานที่เรียงเครื่องประดับเรียบง่ายไว้สะอาดสะอ้าน เธอเดินเข้าร้านด้วยชุดเก่าเดิมเสื้อยืดสีเข้มกางเกงผ้าสีซีดรองเท้าแตะราคาถูกแต่ครั้งนี้ไม่มีใครมองเธอด้วยสายตาดูถูกกลับเป็นหญิงวัยกลางคนใบหน้าใจดีที่เดินออกมาจากหลังร้านยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มจริงใจทักด้วยเสียงอุ่น หวัดดีจ้าลูกอยากดูชิ้นไหนเอ่ย นิชาชี้ไปที่แหวนเงินวงเล็กๆวางในตู้ป้ายราคาเขียนว่า 1,500 บาทแล้วถามด้วยเสียงเบา คุณป้าคะแหวนนี้ใส่นานๆจะดำไหมคะ หญิงเจ้าของร้านตอบอย่างตั้งใจหยิบแหวนออกมาลองสวมให้อธิบายชนิดของเงินวิธีดูแลวิธีทำความสะอาดไม่เคยถามว่าเธอมีเงินเท่าไหร่ไม่แสดงความเบื่อหน่ายเพราะราคาสินค้าถูกตอนที่นิชากล่าวขอบคุณและเตรียมจะเดินออกเธอยังถูกส่งยิ้มและคำพูดอ่อนโยนว่า ถ้าวันนี้ยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรจ้า ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาใหม่นะ1 สัปดาห์ต่อมา ในห้องประชุมของ SS Heritage Gems นิชาเซ็นสัญญาร่วมลงทุนมูลค่าหลายร้อยล้านบาทกับร้านเล็กแห่งนั้น ไม่ใช่เพราะยอดขาย ไม่ใช่เพราะทำเลทอง แต่เพราะที่นั่นคือที่ที่เธอได้พบสิ่งที่ร้านหรูมากมายลืมเลือนไปความเคารพและน้ำใจที่มีให้กับทุกคนที่เดินเข้ามา แม้เพียงแค่จะถามราคาแหวนเงินวงหนึ่ง ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ชื่อของเชฟเพลินจูอารีที่เคยเป็นหน้าตาของวงการอัญมณีในกรุงเทพก็กลายเป็นบทเรียนรีวิวดาวเดียวท่วมหน้าเพจ Google Business และโซเชียลมีเดียลูกค้าเก่าเกลิกคำสั่งซื้อ ส่งสินค้าคืน บางคนถึงขั้นอัดวิดีโอเล่าประสบการณ์อันเลวร้ายกับพนักงานในร้าน ตอกย้ำความเสียหายที่ไม่มีใครแก้ไขได้ทัน ยอดขายตกฮวบตัวแทนจำหน่ายเริ่มทยอยยกเลิกสัญญาพันธมิตรนำเข้าเพชรจากฮ่องกงส่งจดหมายยุติการร่วมงาน เพราะไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวเรื่องการเลือกปฏิบัติที่กำลังเป็นกระแสร้อน ร้านเงียบลงอย่างน่าตกใจเก้าอี้หรูในห้องรับรองกลายเป็นของแต่งร้านที่ไร้ประโยชน์ ท่ามกลางบรรยากาศเงียบเหงา เต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่มีแสงสว่างใดจะส่องถึง ในขณะเดียวกัน ภาพของนิชาที่สำรวจเงียบๆ ตัดสินใจเงียบๆ และปฏิเสธอย่างไม่ลังเล ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกสื่อหลายคนยกย่องเธอว่าเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ กล้าหาญ และยุติธรรมนิตยสารด้านการเงินขนานนามเธอว่ามือเหล็กในถุงมือกำมะหยี่บนเวทีธุรกิจ เธอถูกเรียกว่า ผู้ชั่งตวงของคนรุ่นใหม่ ผู้ที่รู้จักวางจริยธรรมเคียงคู่กับผลกำไร คนรุ่นใหม่จำนวนมากเริ่มยึดเธอเป็นแรงบันดาลใจสถาบันด้านเศรษฐกิจเชิญเธอเข้าร่วมเสวนาว่าด้วยปรัชญาธุรกิจและจรรยาบรรณแต่สำหรับนิชา ชีวิตยังคงเรียบง่ายในบ้านพักหลังเดิมที่บางรักเธอยังคงสงบนิ่ง และไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องเก่าแม้แต่ครั้งเดียว เพราะสำหรับเธอ เรื่องนั้นจบลงแล้วและคนที่ต้องเรียนรู้ ก็คือผู้ที่เคยเชื่อว่า ความร่ำรวย เท่ากับการแต่งตัวดี หลังจากลงนามร่วมทุนกับ SS Heritage Gems ร้านเพชรเล็กๆในชลบุรีก็เสมือนเปิดหน้าใหม่ภายในเวลาเพียง 3 เดือน ด้วยการสนับสนุนด้านเทคโนโลยี การออกแบบ และการฝึกอบรมจากทางบริษัท ร้านได้รับการปรับปรุงใหม่หมดจด พื้นที่จัดแสดงดูทันสมัยขึ้น ระบบการขายกลายเป็นดิจิทัล แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือหัวใจของการบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิชาขอให้คงทีมงานเดิมไว้คนธรรมดาเหล่านั้นที่เคยต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มจริงใจ แม้เธอจะเพียงแค่ถามราคาของแหวนเงินวงละ 1,500 บาท เธอยังเสนอให้เปลี่ยนชื่อร้านเป็น NAKHON Gems ซึ่งหมายถึงขุมทรัพย์แห่งคุณค่า ไม่ใช่ในรูปลักษณ์ภายนอก แต่ในวิธีคิดและการปฏิบัติต่อผู้อื่น ในวันเปิดตัวแบรนด์ใหม่ เธอเปิดตัวโครงการ เครื่องประดับที่มาจากใจมูลค่าที่เกิดจากความจริงใจ โดยให้คำมั่นว่า ทุกคนที่ก้าวเข้าร้านจะได้รับการต้อนรับอย่างเท่าเทียม ไม่แบ่งชนชั้น ไม่ตัดสินจากรูปลักษณ์แคมเปญนี้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ดึงดูดคนรุ่นใหม่หลายพันคนให้มาซื้อของ มาเล่าประสบการณ์ของตนเอง และมาสัมผัส ความจริงใจ ที่ไม่ได้ขายพร้อมราคา ไม่ถึง1 ปี นคร GEMS กลายเป็นร้านโปรดของคนรุ่นใหม่ในชลบุรี และยังถูกพูดถึงในสื่อระดับนานาชาติว่าเป็นสัญลักษณ์ของความถ่อมตนและความสำเร็จเชิงคุณค่าของธุรกิจไทยสาขาใหม่เริ่มเปิดในเชียงใหม่ ภูเก็ต และเร็วๆนี้ ใจกลางกรุงเทพ ในพื้นที่เดียวกับที่ครั้งหนึ่งเคยมีร้านชื่อชัยพรที่เคยเชื่อว่าเพชรจะส่องแสงได้ก็ต่อเมื่ออยู่ข้างอำนาจ เราไม่มีทางรู้ว่าคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราวันนี้คือใครเขาอาจเป็นคนเงียบๆ แต่งตัวธรรมดา หรือคนที่ดูไม่มีอะไรพิเศษแต่ในเสี้ยววินาทีนั้น วิธีที่เรามองเขา วิธีที่เราปฏิบัติกับเขา อาจกลายเป็นสิ่งที่กำหนดทุกอย่างไม่ใช่แค่สำหรับเขา แต่สำหรับตัวเราเอง เพราะความมีน้ำใจไม่ใช่สิ่งที่ควรให้กับเฉพาะคนรวย คนดัง หรือคนที่เราเห็นว่าจะมีประโยชน์แต่มันคือสิ่งที่เราควรมอบให้โดยไม่ต้องรู้ว่าเขาเป็นใครมันคือสิ่งที่ไม่ต้องลงทุน แต่สามารถสร้างคุณค่าให้ชีวิตทั้งสองฝ่ายได้อย่างมหาศาล หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณลุงคุณป้าเชื่ออีกครั้งว่าความดีไม่มีวันสูญเปล่า และความยุติธรรมยังคงมีอยู่จริงในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วใบนี้บางทีอาจไม่มีใครสรรเสริญในวันที่เราทำดี แต่จะมีใครบางคนจำได้ตลอดชีวิตว่าเราเคยไม่หันหลังให้เขา หากเรื่องราววันนี้ทำให้หัวใจของคุณลุงคุณป้าหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ฝากกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสานต่อเรื่องเล่าที่อ่อนโยน จริงใจ และเต็มไปด้วยคุณค่าความเป็นมนุษย์ให้ความอบอุ่นกระจายไปทั่วทุกมุมของเมืองไทย ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปที่ซึ่งความเมตตาจะยังคงเป็นแสงนำทางของทุกการเดินทาง